ทุกคนครับมาช่วยกันดูหน่อยนี่มันลิ้นจี่หรือว่ามันเงาะกันแน่ มองแวบแรกเนี่ยลิ้นจี่ชัวร์ๆแต่มองดีๆอีกทีนึงมันก็เงาะแน่ๆมันคืออะไร <laughs> มันคืออะไร เงาะหรือลิ้นจี่เอาใครรู้ช่วยบอกหน่อยเดี๋ยวแม็กจะลองเอาไปให้แม่ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันซิว่าแม่จะรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นเงาะหรือว่าลิ้นจี่มาดูอะไรนี่
ลิ้นจี่
ใช่เปล่าใช่ลิ้นจี่เปล่าอ่าลูกอะไร
เอ้ยเงาะ
อ่าลิ้นจี่หรือเงาะ
เงาะ
เงาะหรือลิ้นจี่
เงาะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ดูดีๆ
แต่ลูกมันคล้ายดูใบมันก่อน ลิ้นจี่
<laughs> อ่ะลิ้นจี่หรือเงาะ
ใบมันก็คล้ายเงาะเนาะ
อ้าวเอายังไงยังไง
ลิ้นจี่อ่ะ
ลิ้นจี่หรือเงาะ
ขนมันปุยปุย
<laughs> เอามาทุกคนเงาะหรือลิ้นจี่ครับมีใครเคยเห็นหรือใครเคยกินนะคอมเมนต์มานะครับนี่ ให้ทายโลเท่าไหร่เนี่ย ซื้อมาเอา
เงาะมันถูก
<laughs> หมดนี่รู้ไหมเท่าไหร่
วันนี้ห้าสิบบาท
หมดนี่ห้าร้อย
ฮะฮะฮะ มันเงาะหรืออะไร
<laughs> ก็อยากเอามาให้แม่กินไง
ก็มันเงาะไม่ใช่เหรอ
เอามาเดี๋ยวมาดูมาดูเนื้อพร้อมกันฮะเห็นไหมทุกคนเปลือกเขานะครับจะมีความอ้าวเหมือนเงาะนะ เปลือกเนี่ยเหมือนเงาะแต่ขนสั้นๆเห็นไหมแต่มองไปมองมาก็เหมือนลิ้นจี่เหมือนกันแล้วถ้าดูตรงขั้วเนี้ยก็คือเงาะเลยเห็นไหมฮะเนาะมันเหมือนเงาะเลย
อืม ใช่ แต่ลูกมันคล้ายลิ้นจี่
อ่าเนี่ยนะฮะจะมีสีแบบนี้เห็นไหมฮะ
ใช่
นี่ทุกคนดูเนี่ยมันก็เหมือนเงาะนะ
มันเงาะนะ
อ่ารู้ไหมเขาชื่ออะไร
ไม่รู้
ชื่อเงาะลิ้นจี่
อ้าวผสมผสาน
<laughs> หรือเงาะปูลาซาน
ฮะแม่ก็ทายถูกสิเงาะอ่ะ
อ่าใช่ครับมันคือเงาะครับผมเป็นเงาะพันขนสั้นนะฮะนี่
เออ ดี ดีสแลนะฮะตายลิ้นจี่แต่
<laughs> นี่ดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะผ่าเนื้อให้ดูนะครับเนื้อเขาจะเป็นไงนะมาดูกันหนึ่งสองสาม ชู
โอ
อุ้ย้
แล้วพอเราสังเกตตรงนี้มันนี่ไงมันเป็นขุยขุยเออขนขน
เออ เนื้อน่ากินมาก
เนื้อน่ากินเนาะ
เนาะเนื้อน่ากินมากทุกคน
แต่ลูกมันทำไมคล้ายลิ้นจี่อะ
เหมือนเนาะ
เหมือนลิ้นจี่
ก็เหมือนลิ้นจี่เหมือนกันนะโหดูดิแม่
โอ้
น่ากินมากเลยทุกคนครับนี่เดี๋ยวมาชิมรสชาติไหมว่ามันจะเหมือนเงาะหรือเหมือนลิ้นจี่
แม่ว่ามันเหมือนลิ้นจี่ป่ะ
อ่า อ่าแม่ว่ารสชาติมันจะเหมือนลิ้นจี่เหรอ
<laughs> เปรี้ยวแล้วน้ำลายฟอแล้ว
ทั้ง ถ้าเงาะปกติมันจะหวานอย่างเดียวเนาะลิ้นจี่มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนะฮะเอามาแล้วมาลองชิมกันดูอ่ะหนึ่งลูกนะฮะมาพร้อมกันชิมพร้อมกันหนึ่งสองสาม
<laughs> ใช่ ใช่ อืม
หุย
อร่อยอ่ะ
ว้าว เนื้อร่อนมาก หอมมาก
มันไม่หอมเหมือนเงาะอ่ะมันหอมคล้ายอะไรไม่รู้
กลิ่นไม่เหมือนลิ้นจี่กลิ่นไม่เหมือนเงาะแต่เนื้อเหมือนเงาะครับเอาดูดูใกล้ๆดูใกล้ๆเห็นไหมแล้วร่อนมาก
เหมือนเงาะ
แล้วมันหอมมากมันหอมเหมือนดอกไม้อ่ะ
อืม หอมอ่ะ อันอย่างก็ตีเปิดห้องอัน
อืม
มันสีแร่ๆตีเป็นตัวหนอนคล้ายๆตัวหนอนเขาเรียกอะไรนะ ลูกอะไรนะ
ไอ้อย่างก็
ใบมอนลูกอย่างก็
อ๋อเออ
เออนั่นแหละกินมันคล้ายนั่นแหละ
กินเหมือนลูกมอน
เออนั่นแหละกินเหมือนลูกมอน
แม่เก่งอ่ะ
เออเออใช่
กินเหมือนลูกมอนทุกคน
ใช่กินเหมือนลูกมอน
เหมือนเลย
เหมือน
เฮ้ยอร่อย
เหมือนลูกมอนเลย
อร่อยครับหวานไม่เปรี้ยวนะครับแล้วก็กินเหมือนลูกมอน
อืม อืมกินมันเหมือน
นะฮะ
กินมันเหมือนลูกมอน
ดูดิ เออมันแปลกมากเลยทุกคนนะครับเป็นเงาะนะครับที่มีลักษณะเหมือนลิ้นจี่แต่รสชาตินะครับไม่เหมือนเงาะนะครับ
อืม ไม่เหมือนลิ้นจี่
เนื้อเหมือนเงาะแต่ กินเหมือน อะไรนะ
มอน
<laughs> ลูกมอน
ลูกมอน
<laughs> โหแล้วเนื้อเยอะมากนะครับ ห้าร้อยคุ้มไหม
ผม
คุ้มไหมเนาะของที่แปลกๆที่เราไม่เคยกินนะครับเนี่ย
อืม
เงาะลิ้นจี่หรือเงาะปูลาซันนะครับเป็นพืชที่มีลักษณะใกล้เคียงเงาะครับในภาษาไทยส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าเงาะลิ้นจี่ครับภาษาสเปนหรือภาษามลายูนะครับจะเรียกว่าปูลาซันส่วนภาษาอินโดนีเซียนะครับจะเรียกว่ากะปูลาซันครับส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับแม็กยังหาไม่ค่อยได้เลยครับมีใครรู้จักเจ้าเงาะตัวนี้บ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับรสชาติจะหวานนำนะครับไม่ค่อยมีติดเปรี้ยวแต่จะมีกลิ่นหอมมากๆครับความหอมเนี่ยเหมือนกับเกสรดอกไม้เลยครับแต่ถ้าจะให้เทียบเลยเนี่ยก็เหมือนลูกหม่อนเลยครับผลจะค่อนข้างใหญ่กว่าเงาะนะครับแต่ขนสั้นกว่าเนื้อด้านในเนี่ยแน่นและล่อนไม่ติดเมล็ดเลยครับรสชาติหวานหวานหอมหอมอร่อยดีนะมันเป็นรสชาติของผลไม้ที่เราแบบไม่เคยกินมาก่อนนะนะเอาแปลกดีมีใครรู้จักบ้างนะครับเดี๋ยวแม่กับแม่จะลองเพาะเม็ดดูเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเม็ดมันจะเพาะขึ้นหรือเปล่านะ
ใช่
เออแล้วสามารถปลูกทางภาคเหนือบ้านเรานี้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวทุกคนรอติดตามชมกันนะนะฮะใครที่ชอบคลิปของแม่กับแม่นะครับเดี๋ยวไปหาพืชผักสมุนไพรอะไรแปลกๆมาให้ดูกันอีกนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย